ท่านผู้ฟังคะมาดูความเติบโตในเรื่องของ การอุตสาหกรรมในประเทศไทยเรานะคะจากการเปิดเผยของนายวีริศ อมรปานผู้ว่าการการนิคมแห่งประเทศไทยนะคะก็ได้กล่าวว่าทางกนอ.พร้อมดึงดูดการลงทุนจากทั่วโลกและขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทยให้เติบโตอย่างยั่งยืนนะคะโดยสร้างเครือข่ายนิคมอุตสาหกรรมที่แข็งแกร่ง โดยล่าสุดในปีนี้มียอดขายเช่าพื้นที่ในนิคมอุตสาหกรรมแล้วกว่า ห้าพันเจ็ดร้อย ไร่นะคะสูงกว่าเป้าหมายใหม่ที่ทางกนอ.ตั้งไว้ในปีนี้ที่ สี่พัน ถึง สี่พันห้าร้อย ไร่ค่ะทั้งนี้การนิคมอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยก็เชื่อว่าในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะคะคือตั้งแต่ เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึงกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะมียอดขายเช่าพื้นที่นิคมอุตสาหกรรมประมาณ หกพัน ไร่ โดยปัจจุบันกนอ.มี หกสิบแปด นิคมอุตสาหกรรมใน สิบหก จังหวัดทั่วประเทศนะคะ ดึงดูดเม็ดเงินลงทุนกว่า สิบเจ็ดจุดศูนย์สี่ ล้านล้านบาท สร้างงานกว่า เก้าแสนห้าหมื่นสามพันหกร้อยสามสิบ คนนะคะ ทางกนอ.จะเป็นพันธมิตรที่แข็งแกร่งของนักลงทุน ด้วยพื้นที่นิคมอุตสาหกรรมรวม หนึ่งแสนเก้าหมื่นสองร้อยสิบสอง ไร่ โดยขณะนี้ก็ยังมีพื้นที่คงเหลือสำหรับขายหรือให้เช่าเพื่อรองรับการลงทุนประมาณ สองหมื่นสามร้อยสี่สิบเอ็ด ไร่ค่ะ มีระบบสาธารณูปโภคที่ครบครันและก็มาตรฐานความปลอดภัยระดับโลก ทางกนอ.ก็จะเป็นสะพานเชื่อมโยงนักลงทุนทั่วโลกสู่โอกาสทองในประเทศไทยนะคะ นำพาประเทศก้าวสู่ยุคทองของการลงทุนและสร้างความ มั่นคงที่ยั่งยืนให้กับทุกภาคส่วน โดยปัจจุบัน ญี่ปุ่นยังมีการลงทุนในพื้นที่นิคมอุตสาหกรรมมากที่สุด โดยในปีนี้ทางไต้หวัน เกาหลี จีน ก็ได้เข้ามาลงทุนในอุตสาหกรรมใหม่ๆ เป็นจำนวนมากค่ะ นอกจากนี้นายวิริศก็ยังได้กล่าวว่าขณะนี้การเปลี่ยนแปลงทางการเมืองนั้น หากไม่มีการเปลี่ยนขั้วรัฐบาลมากคาดว่าจะไม่สร้างผลกระทบต่อความเชื่อมั่นของการลงทุน เนื่องจากในการลงทุนของผู้ประกอบการ มีการศึกษากันระยะยาวซึ่งจะเห็นได้จากยอดขายและเช่าพื้นที่ของการนิคมอุตสาหกรรมในปัจจุบันที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ส่วนยอดปิดโรงงานที่หลายฝ่ายมีความกังวลนั้น ในพื้นที่ของการนิคมอุตสาหกรรมมีไม่ถึง ยี่สิบ แห่ง แต่เป็นการหยุดสายการผลิตเป็นส่วนใหญ่ แต่ก็มีการปรับมาเปิดสายการผลิตใหม่ๆเพิ่มเติมจากเดิมด้วยนะคะ อย่างไรก็ตามยังมีความต้องการแรงงานอีกจำนวนมากนะคะ โดยประเทศไทยเองก็มีความพร้อมที่จะต้อนรับนักลงทุนจากทั่วโลก นะคะ โดย มีการ ส่งสัญญาณไปบอกให้นักลงทุนทั่วโลกรับรู้ว่านี่คือโอกาสทองของการลงทุนนะคะ ไม่มีเวลาใดที่ดีไปกว่านี้แล้วที่จะลงทุนในประเทศไทย ด้วยทางรัฐบาลเองก็มีนโยบายชัดเจนในการยกระดับขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศและเร่งรัดการลงทุนในอุตสาหกรรมเป้าหมายด้วยมาตรการส่งเสริมการลงทุนที่ครอบคลุมทุกด้าน เพื่อขับเคลื่อนเศรษฐกิจสู่ความยั่งยืนและสอดคล้องนะคะกับกระแสโลกค่ะ